ฮั่นแหน่ว สาวเลยฮั่นแหน่ว มื้อนี้ซ้อแอนก็สิพามาขึ้นภูบ่บิด เบิ่งสภาพรถสูเอ้ย เลยสิ อันเบิดลมหายใจก่อนฮอดเบิ่งวิว เออ สูเบิ่ง จี พี เอส ก็พามาหลงอีกบัดนี้ โอ้ย เลยสิคิด มันพาหลงมาอั่นสถานที่ปฏิบัติธรรมแหม เห็นเราเป็นคนธรรมะธัมโมปานนั้นติคือสิพาเรามาซั้นเดะ โอ้ย อย่าไปเชื่อ จี พี เอส หลายเด้อสู มันพาหลงตั้งว่าสองหม้อง หม้องที่สองมันพาอั่น มันพามาอุทยานน่ะแหม มันเป็นอุทยานของเขาเจ้า มันบ่แม่นหม้องชมวิว โอ้ย มันก็ยืนจ่มนั่นล่ะ เออ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มันมักจ่มตั่ว เอียนห่านี่มันมักจ่มดีคัก ไปไสมันก็จ่ม จ่ม จ่มแปะจ่มแปก จ่มให้ฮอดหมาฮอดแมว จ่มให้ฮอดกกไม้ โอ้ย มาฮอดแล้วนะคะ จะเจอซ้อแอนคนสวยๆเนี่ยค่ะ โอ้ย ก็ตาฮักคักเนาะซ้อแอนก็ได้ <laughs> ประตูสู่ภูบ่บิด เราก็มาฮอดแล้ว เห็นคันไดอันนี้บ่ เออ ที่แรกก็คิดว่ามันสิแบบใกล้ใกล้ บัดแต่นี้ขึ้นไปอีหลี โอ้ย ย่างชั่วโมงหนึ่งกว่าสิฮอดสูเอ้ย เมื่อยก็เมื่อย โอ้ย เทิงเทิงมันก็ เอ้ย บ่แม่นบ่แม่นเทิงเทิง โอ้ย สูจักเว้าอิหยังดอก เว้าบ่รู้เรื่อง สูก็จับใจความเอาเด้อ เว้าบ่รู้เรื่องอีหลีล่ะ เออ เบิ่งตามภาพหั้นล่ะ เออ นี่เราก็ย่างขึ้น เออ เราก็ย่างขึ้นไปข้างเทิงนะคะ ข้างเทิงมันก็สิมีอั่นด่านเก็บ อั่น เงินค่าเข้า เด็กสิบบาท ผู้ใหญ่ เออเออ เออเออเออ <laughs> เด็กสิบบาท ผู้ใหญ่ยี่สิบบาท ชาวต่างชาติเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้อ่านนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่หล่อหล่อตัว เป็นตาไปอีกอยู่ดอก ไปฮอดด่านแล้วก็กลับจำเนียนว้าย อันนี้ก็อิหยังเกาะศาลเจ้าปู่ ศาลเจ้าปู่ภูบ่บิด เออ เราก็ย่างแวะก่อน ขอพรนะคะ เออ ไหว้เพิ่นแหน่จักหน่อย เราขึ้นมาส่ำนี้เราก็เมื่อยแล้ว สูเบิ่ง โอ๊ย หล่อคัก มีต่อ อี พี สองค่ะ